ความหนาเห็นป่ะให้เห็นทุกมุมเทสก่อน อร่อย ลองเม้นทายราคากันว่ากี่บาท เดาไม่ถูกหรอกเนี่ย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องกาโม่ไดอารี่นะครับกาโม่จะพาทุกคนมากินส้มตำนะครับน้ำตกอาหารอีสานในซอยประชาอุทิศ131หรือซอยสุขสวัสดิ์76ครับเป็นซอยเชื่อมกันเป็นร้านบ้านๆนะครับที่รสชาติดีมากๆเลยเพราะเรากินมาหลายรอบแล้วแต่วันนี้เราจะมาทำรีวิวให้เขานะครับ ราคาน่ะกำแบงค์พันมาไม่เกินอิ่มแบบท้องแตกกลับบ้านไปเลยครับ เด็ดเด็ดมากๆนะครับแล้วบรรยากาศดีมากเห็นไหมเพื่อนๆมีจุดถ่ายรูปชมวิวแบบนี้เลยอย่างเงี้ยนี่นะครับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆมาเพื่อนๆจอดรถตรงนี้นะครับหน้าเซเว่นเลยหน้าเซเว่นก็จะมีที่จอดรถให้อยู่แล้วด้านหลังเซเว่นก็มีที่จอดรถให้อยู่นะแล้วเพื่อนๆก็เดินเข้ามาตรงร้านนี้เลยเนี่ย ต้องผ่านบะหมี่ไก่ก่อนนะครับบะหมี่ไก่ร้านนี้ก็อร่อยแต่วันนี้ปิดนะเพราะเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเจอร้านละร้านอยู่ริมถนนใหญ่อย่างนี้เลยครับ เพื่อนเห็นป่ะเนี่ย แล้วก็จะมีรั้วแดงๆอย่าจอดข้างถนนอย่างนี้นะอันตรายนะเข้ามาจอดตรงนี้เนี่ยร้านอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็หาที่นั่งเลยครับอันนี้เบอร์โทรศัพท์นะครับ063 521 5946ก่อนเข้ามาโทรถามก่อนนะเผื่อร้านปิดนะครับ ให้ดูราคานะครับราคาไม่แพงมากเพราะฉะนั้นกินแล้วอิ่มแล้วให้เยอะถูกนะ นี่ ประมาณ 60-70 บาทนะแล้วให้เยอะมากนะชื่อร้านว่าร้านเป็ดยโสธรคุณชุมนะเนี่ย โทรมาถามมาก่อนนะว่าเปิดหรือเปล่านะครับ ย่างกะริมถนนแบบนี้เลยหอมมากคอหมูย่างนะแล้ว ถ้าเพื่อนๆมากินจะเห็นบรรยากาศโคตรโรแมนติกเลยครับ พี่เชฟกำลังย่างอันนี้ลิ้นหมูเนี่ยลิ้นหมูฝั่งนั้นคือคอหมูย่างนะ คือ ถ้าเกิดกลิ่นมันเข้าไปในกล้องได้จะรู้ว่าหอมมาก ในเวลาคนเราทำงานเหนื่อยก็ต้องพักบ้าง ลิ้นหมูจะเสิร์ฟจะสุกแล้ว
จาน
พี่เอาน้ำเปล่า
ครับผม
นี่คอหมูย่างเป็นกองๆเลยหวานหวานอร่อยอร่อยนะ เมนูมาแรกมาแล้วนะครับส้มตำไทยเนี่ย จานเบ้อเร่อเลย50 บาทนี่ไม่ถึงเลยมั้ง50 บาท เมนูที่2นะครับนี่คอหมูย่างนะ เห็น layer คอหมูย่างไหมเนี่ย จิ้มจุ่มนะครับจิ้มจุ่มเนื้อของเรามาแล้วนี่ใส่ผักก่อนกระบวนการแรก
เก็บผักมาไม่มีอะไรกินต่อ
ต้องกินในหม้อแม่นาคนะ อาหารเริ่มมาแล้วนะ อันนั้นเนื้อย่างเนื้อย่าง
คอหมูผักหวาน
อันนี้คือเนื้อย่าง ส้มตำไทยพริก1 เม็ดไม่กินน้ำไม่เผ็ดนะ แล้วก็คอหมูย่าง และนี่คือลิ้นวัวย่าง แล้วก็หม้อแม่นาคนะจุ่มเนื้อ นี่สวยพอดีแล้ว นี่คือชุดจุ่มเนื้อนะ เนี่ยดูเนี่ย แบบเวอร์มากเลยนะเวอร์มากๆเห็นปริมาณไหม นี่นะชุดเนื้อนะครับ ดูเนื้อนะ นี่ กระบวนการเอาเนื้อใส่ลงหม้อ ครับเดี๋ยวเราขอเริ่มชิมอาหารก่อนนะทีละเมนูนะ คือหม้อจุ่มยังไม่สุกนะเพื่อนๆรอให้สุกก่อนเราค่อยกินนะครับคราวนี้เนี่ยจะมาเริ่มที่เมนูนี้ก่อนเลย คอหมูย่างอะไรมาส่งตับหวานเอามาโชว์กล้องก่อนเลยครับตับหวานนะ เห็นป่ะ มีตับหวานก่อนเลย เรียวๆแบบไม่ตัดเลย รอบสอง ดู texture คอหมูย่างครับ ความหนาเห็นป่ะให้เห็นทุกมุมเขามีน้ำจิ้มแจ่วมาให้นะ test ก่อน อร่อย เดี๋ยวก็หาว่าเวอร์จริงก็อร่อยจริงๆนะ ลิ้นย่าง ลิ้นที่ดีเวลากินต้องกรึบๆนะ ถ้าบางร้านนะบางเกินกินแล้วมันไม่กรึบมันจะไม่อร่อยเพราะงั้นลิ้นเนี่ยมันต้องหนุบๆกรึบๆนี่ นะ
ข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวกินเนื้อรัวๆ มากกรุบมากเลยอร่อย ต่อไปเนื้อย่าง เนื้อย่างครับเพื่อนๆ ดูมันของเนื้อเนี่ย มาแล้วนะ มีเดียมแรนะ เขาหมักอร่อยอ่ะ ไม่ต้องจิ้มเลยอร่อยแล้ว แต่ถ้าใครแบบกลัวไม่เผ็ดสูตรน้ำจิ้มไม่พอ น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยก็มีมาให้ แจ่วอีสานแท้ๆแจ่วยโส ต่อไปปาปายาสลัดสเตชัน ต้มตำไทย เปรี้ยวหวาน ถูกหลักไม่
ที่ไม่อยากออกกล้องเลย
<laughs> สุกปะเนี่ยสุกนะ
แขนแบบเชฟอะ
เอาละเขาถึงเวลาต้องชิม น้ำก่อน เขาก็มีน้ำจิ้มแจ่วให้เรากินน้ำจิ้มเขาแต่เราไม่กินหรอก หอมมากเลย น้ำซุปอร่อยมากเขามีน้ำจิ้มแจ่วให้แล้วก็มีน้ำจิ้มสุกี้ให้ด้วยมีสองแบบมีทั้งแจ่วและสุกี้สุกี้เป็นอย่างนี้ สุกี้เป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆสุกี้ มีน้ำจิ้มสุกี้นะ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วจริงๆผมเป็นคนไม่กินเผ็ดก็เลย เอา original เลยเพราะน้ำซุปเขาหอมมากเลย ขอกินเนื้อหมักสิ ที่น้ำมันหอมมันใส่โหระพาแบบ กับน้ำซุปเพราะไม่เขาเคี่ยวน้ำด้วยแหละ มันเป็นน้ำต้มเนื้อนะ หมูก็มีนะครับเนื้อก็มีทะเลก็มีมีหลายแบบ เอามาดูกันนะครับว่าเราเสียค่าเสียหายไปทั้งหมดกี่บาทวันนี้นะ เรากินกัน1 2 3 4 5 6 6 อย่างนะครับ มีเนื้อมีกลิ้นให้เพื่อนๆเห็นนะนี่ ราคา
มันมีหลายคน
600 บาทเองเห็นปะ บอกแล้วว่าร้านเนี้ยถูกอร่อยคุ้มค่าแวะมาได้นะครับประชาธิป76 บาท76นะ ร้านชื่ออะไรลืม คุณอะไรนะกุกชุมเหรอคุณกุกชุม นะครับ
ปากซอยไม่ได้เดิน
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ
หลังใหญ่สุดของซอย